สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนนะครับผมมื้อนี้ก็พบกับบ่าวไนเนาะกับน้องเทียนในช่อง ลูกแม่น้ำโขงนะครับผม มื้อนี้บ่าวไนกับสิพามาหาดำน้ำยิงปลาครับ ว่าหันก็ลองดำเบิ่งแป๊บหนึงเนาะครับผมก็เห็นว่าสภาพน้ำมัน น่าสิมองเห็นอยู่ประมาณ ปลายปืนนี่นะครับผม เดี๋ยวบ่าวไนถ่ายให้เบิ่งนะครับผมแป๊บหนึงนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผม สีน้ำเนาะ ว่างหนึ่งยังใสอยู่ครับผมตอนนี้ก็ <laughs> ขุ่นนะครับผม แต่ผมหัวสิเป็นยังไงเนาะเดี๋ยว บ่าวไนก็สิลองดำเบิ้งนะครับผม มัวาสิมานหรือบ่เนาะว่าสิเพาะป่าหรือบ่เพราะน้ำขุ่นหลายเนาะเนี่ยวันนี้ก็มากับบ่าวนิกครับผมบ่าวนิก <laughs> บ่าวนิกก็ออกสูตรใหม่เนาะ ออกสูตรใหม่มาปุ๊บน้ำก็ขุ่นเลยเนาะสงสัยเป็นน้ำฝนตกนะครับผม น้ำไหลมาจากทางเหนือเนาะ เอาครับ อะไรก็รอเบิ้งภาพใต้น้ำนะครับพี่น้อง ไป เพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่งละ อะไรก็สีดำเบิ่งกันหน่อยครับผมถ้ามัน ขุ่นลายก็สี ปิดคลิปแล้วก็สีเมื่อเลยนะครับผม ไปครับผม ไปเลยวะ ไปจักรถอยู่อะไร เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะสิขอตัวไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับผม เพราะว่าน้ำมันขุ่นแฮงเนาะครับผม เอาครับ สำหรับคลิปนี้กะสวัสดีครับ น้ำขุ่นครับ น้ำขุ่น บ่เป็น บ่เป็น